รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ เป็นเดทผ้าฝ้ายผสมสลาฟนะคะ พี่เนื้อผ้านะคะพี่จะเบานะ ผ้าใส่สบายค่ะ ตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะคะ พี่ผ้าไม่มีซับในผ้าดีค่ะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆเลย งานนะคะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะพี่แล้วก็กระดุมนะคะ พี่แกะได้จริงนะ กระดุมมุกสามเม็ดนะคะ พี่แขนนะใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบไม่ต้องกลัวเลย ตัวนี้มีกระเป๋าล้วงค่ะ ทั้งสองข้างเลยใช้งานได้จริงนะคะ พี่มีกระเป๋าทั้งสองข้างนะผ้านะคะพี่จะใช้แบบมีร่องๆนิดๆอย่างนี้นะ ผ้าดีมากๆค่ะ เนื้อผ้าเบานะ ผ้าใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้นะ ผ้าไม่ยืดและผ้าไม่มีซับใน ผ้าฝ้ายนะ ผสมสลาฟนะคะ พี่แล้วส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะ ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วนะ แขนนะคะ พี่ยาวสิบเจ็ดนิ้วนะคะ พี่ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่ผ้าเบาๆใส่สบายเลย แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยนะ งานเป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่รุ่นนี้พิเศษนะ ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้น พี่เอาไปแค่สองสามเก้าค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะริ้วนะคะ พี่จะเป็นชมพูแล้วก็เป็นแบบ มีคาดแดงนิดๆแบบนี้นะสวยมากๆค่ะ พี่เป็นริ้วตัวนี้ขอเรียกชมพูนะ ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นลายจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสี กรมนะคะ พี่ตัวนี้ริ้วจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ตรงเนี้ยเส้นนี้มันจะเป็นสีกรมนะตัวนี้ขอเรียกสีกรมนะ พี่ได้พี่จะได้ตัวนี้นะคะ สีต่อไปค่ะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ตัวนี้นะคะ พี่ริ้วจะเป็นสีดำนะคะ พี่ เป็นเทาดำแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้ชุดเดทนะ ผ้าเดทนะ ผ้าดีมากๆค่ะ พี่ผ้าเบาใส่สบายเลย ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้น ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะพี่ ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่ริ้วจะเป็นเทาดำนะ เป็นเทาคาดกับดำนะคะ สีต่อไปนะคะ พี่ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสีกลมนะคะ พี่มันจะเป็นริ้วกลมตรงนี้คาดนะ ตัวนี้จะเรียกสีกลมค่ะ กลมกับดำต่างกันนะพี่ สีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้จะขอเรียกสีชมพูนะ ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆนะคะ พี่ตัวนี้ มีสี่สีนะ